แล้วพี่ลงไปเลยเหรอพี่ ไม่อยู่กับลิศนะ
อ๋ออยู่ค่ะอยู่
อ๋อ <laughs> เว้ย
อ่ะโอเคอ่ะทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะก็วันนี้มาก็ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้พูดซะแล้วนะฮะนึกว่าจะได้มาเดินเฉยๆนะฮะ
สวัสดี อ๋อ รู้สึกอัดอั้นไหมคะ
อัดอั้นครับ
อัดอั้นอยากพูดนิดนึง
ต้องพูดนะครับ
อ่ะอยากพูดอะไรกับแฟนคลับเลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็ดีใจนะฮะวันนี้ที่ได้มา พบกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ไม่ได้ร้องเพลงนะวันนี้เนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะฟังเพลงอยู่แล้วนะฮะ
ไม่เนี่ยคือแค่เจอหน้าก็ดีใจแล้วแฟนคลับบอก
ฮะ อ่า นะฮะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ฮะ
สัมภาษณ์นิดนึงแล้วกันนะคะคุณฤทธิ์ถามนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ได้มางานของเรา
ครับครับ นะฮะ ครับ
เกี่ยวกับท่องเที่ยว
เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทยใช่ไหมฮะ
ชอบเที่ยวไหมถามนิดนึง
โอ้โหถ้าถามว่าชอบเที่ยวไหมเหรอฮะไม่รู้ว่าจะตอบ
ชอบไหมชอบไหม ชอบมากรู้ได้ยังไงอ่ะ
คือไม่รู้ว่าจะตอบคำว่ามากแล้วใส่กอไก่กี่ตัวดี นะฮะคือแบบชอบมากครับเป็นคนชอบท่องเที่ยวเป็นคนชอบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆชอบหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตชอบไปเห็นอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแค่ได้ไปอยู่แบบคือแค่ได้เปลี่ยนที่นอนเลยก็มีความสุขแล้วอะฮะ
ชอบมาก ค่ะ อ่า แค่ได้เปลี่ยนที่นอนสนใจจะเปลี่ยนที่นอนไปนอนบ้านแฟนคลับไหมคะไหนไหน
ใช่ฮะ อ่า
มีใครพร้อมจะต้อนรับไหมไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวงั้นถามนิดนึงแล้ววันนี้ค่ะทางเมโทรมอลได้จัดแคมเปญเมโทรมอล
ตายแล้ว ครับ
summer trip ชีวิตดีๆเที่ยวฟรีทั่วไทยมีความเห็นว่ายังไงได้เที่ยวฟรีแบบนี้ชอบ
ครับ วันนี้ก็ชอบนะฮะ
ชอบชอบ
คือแค่เที่ยวนี่ก็ชอบแล้วถ้าบอกว่าเที่ยวฟรีอีกนี่ชอบนะฮะ
ค่ะ ชอบชอบ
ใช่ฮะ
อ่ะใคร
อ้าวคุณมันเป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่าการไปเที่ยวแต่ละทีนี่คือแบบว่างบประมาณมันต้องใช้นะ
อ่ะ ถูก
คือมันก็ต้องแบบเจียดเงินในกระเป๋าของเราที่เก็บมาเพื่อแบบไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะและพอ
เดี๋ยวไปว่าเขาได้ยังไงอ่ะมารอเขาตั้งแต่เช้าไปว่าอย่างเงี้ย
ไม่ได้งกแต่เรียกว่าใช้เงินเป็นนะ
เออ
ฮะแล้วที่บอกว่าเที่ยวฟรีอย่างเงี้ยคือหมายว่าแบบก็แบบ
ค่ะ
สบายใจอ่ะคุณ
อ่ะฮะ
คือไปเที่ยวนี่มันสบายใจอยู่แล้วพอเที่ยวฟรีปุ๊บเนี่ยผมนี่แบบนอนตีพุงไปเลยอ่ะ
เป็นอ่ะ
ใช่ครับคือฟินมากนะครับก็วันนี้เนี่ยคุณไปเดินเลือกเลยนะฮะวันนี้แบบที่ลิศเดินดูเมื่อกี้ไปเดินเลือกเลยนะฮะว่าอยากไปไหนเนี่ยไปจิ้มจิ้มจิ้มเอาแล้วก็ไปหย่อนคูปองใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่า ใช่ก็ช้อปปิ้งภายในเมโทรไนน์แล้วก็เมโทรมอลทุกสถานีอะค่ะ200ได้คูปอง1ใบ
ฮะ ฮะแล้วก็ไปหย่อนคูปองหย่อนได้ไปเที่ยวฟรีมันฟินมากจริงทุกคนต้องไปเที่ยวนี่ก็เพิ่งกลับจากเที่ยวมา
อ่า อ๋อเหรอคะ
นี่ไม่อยากจะพูดเลยนะเรื่องเที่ยวเนี่ย
ไม่อยากจะโม้เลย
นะฮะ ฮะ
อ่ะเขาบอกว่าให้เอามาดูค่ะคูปองหน้าตาแบบนี้
อะไรฮะ อ๋อ ครับนี่
เลือกใบที่ดีหน่อยไม่ได้เหรอคะเอาใบตัดขอบมาเชียร์เอาขอใบดีๆขอใบดีๆ
ใบสวยๆใบสวยๆฮะครับ
อ่า นี่คูปองหน้าตาแบบนี้แต่ก่อนหย่อนต้องบอกนิดนึงเมื่อกี้คุณฤทธิ์แค่สาธิตแต่จริงๆแล้วก่อนหย่อนเขาให้เขียนด้วยนะเขียนชื่อเพราะหย่อนไปไม่เขียนชื่อไม่รู้นะว่าของใครเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็ร้านค้าที่ซื้อว่าซื้ออะไร
ฮะ ครับ เขียนชื่อ ฮะ
แล้วก็ระบุด้วยว่าอยากไปเที่ยวที่โรงแรมไหนจาก5โรงแรมดังของเราแค่นี้เอง
ครับ ถ้าไม่รู้จะหย่อนชื่อใครก็หย่อนชื่อลิศก็ได้
เขียนชื่อคุณฤทธิ์เลยได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวลิศไปเที่ยวให้
ได้ไหม รักขนาดนี้สละได้ไหม
ฮะ โอ้ไปด้วย
อ๋อไปด้วยกัน
ไปด้วยเหรอ
อันนี้คุยกันเอง
เขียนชื่อให้แต่ไปด้วยดีดีเนาะ สาบานว่าไม่คิดอะไรเลย นะฮะ
โอเคนะคะไม่พูดเราไม่พูดถึงว่าเมื่อกี้ติดค้างว่าเพิ่งกลับจากเที่ยว
ครับ เพิ่งกลับจากเที่ยวโอ้เรื่องเที่ยวนี่แบบพูดทั้งวันก็ไม่จบนะฮะ
ไม่จบไม่จบ
ไม่คือเพิ่งไปเที่ยวที่แบบ ไปเที่ยวทะเลมาก่อน
ค่ะ
ก็คือไปที่สุราษฎร์เลยฮะ
อ่าฮะ
ขับรถไปกับเพื่อนกันเองไปกัน 5คนเรายืนห่างกันไปไหมฮะไปกัน5 คนนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า โอ๊ย เดี๋ยว กี้ทำไมมันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่เราต้องยืนใกล้ๆกัน
ไม่คือ เห็นคุยห่างกันเดี๋ยวพูดเสียงดังไงเดี๋ยว
เอาโอเคเราใกล้กันค่ะ เอาใกล้ไปใกล้ไป
อันนี้ก็ใกล้ไปครับแหม่อย่างนี้ไปเที่ยวด้วยกันเลยดีกว่า
โอเค เอามา ไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปขับด้านล่างจากไลฟ์
ล้อเล่นล้อเล่นก็ไปเที่ยวมาก็ขับรถเที่ยวไปตามทางนะฮะตั้งแต่วันแรกก็ขับรถจากกรุงเทพไปที่ชุมพรก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
ไปนอนชุมพร1คืนแล้วก็ไปเล่นทะเลแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูกันที่เห็นทะเลสวยไหมครับ
สวยไหม
ทะเลขาวไหมครับ ว่าแล้ว นี่ก็อ่านคอ
สาบานว่าที่บอกว่าขาวคือทะเล
มเมนต์ใต้ภาพ ทะเลขาวจัง ทะเลมีกล้ามด้วย ผมนี่งงเลย แต่ตอนนี้ไม่ขาวได้ดำแล้วเนี่ยไปเที่ยวกลับมา
ดำไหมดำไหมไม่ดำหรอกไม่ดำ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 จริงๆคุณฤทธิ์ไม่ดำเลยไม่ดำ
ดำแล้ว ฮะ นะครับอ่ะ
ยังขาวอยู่อ่ะ
ก็ไปชุมพรเสร็จก็ไปสุราษฎร์ต่ออะไรอย่างนี้นะครับไปเที่ยวเขื่อนไปเขื่อนเชี่ยวหลาน
อ๋อ ค่ะ
แบบโอ้น้ำสวยๆนะคุณยังกับมาลดีฟนะไปนะคุณนะต้องไปนะคุณดำลงไปเลยนะไม่ต้องใส่ชูชีพนะดำลงไปเลยนะ
โอ้โห แล้วจะได้ลอยขึ้นมาไหมลอยลอยอีก3
ไม่ได้
วันลอยขึ้นมา
อืดเลยไม่ใช่นะฮะ
อันนั้นน่ากลัว
นะครับเสร็จแล้วก็กลับมาเที่ยวหัวหินไปเที่ยวสวนน้ำอะไรอย่างนี้ก็แบบว่า
อ่ะ ค่ะ โอ้ยหัวหินก็มีนะโรงแรมที่มาร่วมกับเราหัวหินก็มี
ไปได้ไปได้เห็นลิศเที่ยวแล้วอยากไปเที่ยวตามไหมฮะ อยากไปเที่ยวเองหรือเปล่า ว่าแล้ว
ไปกันเลย อ่ะโอเคนะคะหอมปากหอมคอนะพูดคุยเรื่องการท่องเที่ยวให้ฝากผลงานแบบก็พูดผิดบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ให้ฝากเรื่องผลงานนิดนึงค่ะ
โอ้ยถ้าเรื่องผลงานเนี่ย ผม ให้ผมพูดเรื่องผลงานผมพูดเรื่องเที่ยวดีกว่า
โอเคอย่างนั้นเราข้ามคำถามนี้ไปเลยเดี๋ยวเราจะให้คุณฤทธิ์นะคะ
ฮะ
ถ่ายภาพอ๋อขออนุญาตเชิญคุณฤทธิ์ไปถ่ายภาพด้านโน้น ได้นะคะได้ไหมคะ
ครับ งานท่องเที่ยวจริงๆนะครับถ่ายภาพทั้งวันนะครับใช่ฮะ
เราไม่เน้นอะไรเยอะเราเน้นถ่ายภาพเพราะเที่ยวทีต้องถ่ายภาพ
ถ่ายภาพทั้งวันใช่ครับ
อ่ะโอเค ขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณฤทธิ์ด้วยค่ะ
คร บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณฤทธิ์มากนะคะคือวันนี้จริงๆไม่มีคิวต้องมาพูดอะไรคะอ๋อขอบคุณ
ถ่ายที่
ค่ะ อ่ะคุณฤทธิ์จะย้ายไปถ่ายภาพด้านหลังเป็นช็อตสุดท้ายแล้วไปค่ะอยากถ่ายไหมอยากถ่ายไหมเอาไม่อยากถ่ายแล้วบอกว่าเยอะแล้วโอเค เอาล่ะนะคะเป็นยังไงก็ขอขอบคุณนะคะแฟนคลับมาสร้างสีสันให้ได้เยอะพอสมควรเลยรวมถึงนะคะฝากกันไปด้วยกับแคมเปญในวันนี้นะคะอย่าลืมวันนี้เปิดแคมเปญอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเมโทรมอลล์ summer trip ชีวิตดีดีเที่ยวทั่วไทยนะคะจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ใครอยากไปเที่ยวฟรีนะคะอยู่โรงแรมแบบว่าไฮโซไฮโซกันฟรีๆไปเลยนะคะเพียงแค่มาช้อปปิ้งในนี่เลยเมโทรมอลล์หรือว่าเมโทรไนน์นะคะทุกสถานีทุก200 บาทได้คูปอง1ใบนะคะอย่าลืมถึง30 เมษายนนี้เท่านั้นค่ะเอาล่ะหมดหน้าที่ของอ้อแล้วจริงๆแล้วลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ เราไหม เราไหม
แฟนคลับครับถอยนิดนึงครับผมถอยนิดนึง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาทันประโยคสุดท้ายว่า ฟังรีบพูดเรื่องเที่ยวดีกว่าน้ำตาจะไหลโอ๊ย มาทันแค่ประโยคสุดท้ายอ่ะ น้ำตาจะไหล ดูสมบัติที่ ศาลตอนเช้า ศาลเช้าแล้วแบบ พอเสร็จจากห้างปุ๊บก็ต้องวิ่งไปศาลอุทธรณ์ต่อวิ่งอุทธรณ์เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเนี่ยคือแบบ4 คูณ 100มากเมื่อเช้าแต่มาทันประโยค ร้องไห้เหอะ ไปดูเลยเนี่ยพี่ยังเข้าไม่ถึงพี่ค่ะ ไม่เอาไหวนะป้าน้องฝากความหวังไว้กับป้าเลยนะ ไว้คนนั้นบ้างอ่ะ